สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Drive ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสข้อมูลล้ำลึกของเครื่องบินรบและเทคโนโลยีการบินจากทั่วโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินรบที่ถือว่าเป็นตำนานและยังคงถูกพัฒนาและใช้งานอยู่ในปัจจุบันอย่าง F ห้า A Freedom Fighter รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีการอัปเกรดทั้งสมรรถนะและระบบต่างๆ เพื่อให้ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ F ห้า A Freedom Fighter เดิมที่ถูกออกแบบและผลิตโดย Northrop ประเทศสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เพื่อเป็นเครื่องบินรบที่มีน้ำหนักเบา คล่องตัวราคาย่อมเยาและดูแลง่ายจนหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างนำไปใช้งาน และแม้จะผ่านมาหลายสิบปี F ห้า A ก็ยังไม่ตกยุคเพราะมีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ F ห้า A Freedom Fighter ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่จากโครงการอัปเกรดที่เน้นทั้งระบบอาวุธ อิเล็กทรอนิกส์และโครงสร้างตัวเครื่องใช้วัสดุคอมโพสิตที่เบาและแข็งแรงขึ้น ทำให้ลดน้ำหนักรวมได้หลายร้อยกิโลกรัม ส่งผลให้เพิ่มความเร็วและอัตราเร่งได้ดีกว่าเดิม ด้านเครื่องยนต์ได้ติดตั้งรุ่นปรับปรุงจาก General Electric เจ แปดสิบห้า รุ่นใหม่ที่ผ่านการปรับแต่งให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้น แต่ยังคงให้แรงขับสูงสุดเกือบ ห้าพัน ปอนด์ต่อเครื่องซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดินและการรบในอากาศระยะสั้น ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณแมค หนึ่งจุดหก หรือราว หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบอาวุธใน F ห้า A ปี สองพันยี่สิบห้า ได้ติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และรองรับการใช้ขีปนาวุธนำวิถีรุ่นล่าสุดทั้งแบบอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น รวมถึงระบบติดตั้งจรวดนำวิถีแบบอัจฉริยะที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการโจมตีระหว่างปฏิบัติการได้ทันที ห้องนักบินของ F ห้า A ใหม่นี้ก็ถูกยกเครื่องใหม่ทั้งหมด ติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ Head Up Display ความละเอียดสูงและระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบ Data Link ที่สามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินรบหรือศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ที่ช่วยให้เครื่องบินตอบสนองต่อการบังคับได้แม่นยำขึ้น การปรับปรุงโครงสร้างยังช่วยให้เครื่องบินสามารถรับน้ำหนักบรรทุกอาวุธและเชื้อเพลิงได้มากขึ้น ส่งผลให้รัศมีปฏิบัติการขยายขึ้นไปถึงราว หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร เหมาะกับทั้งภารกิจป้องกันน่านฟ้าและโจมตีเป้าหมายในระยะไกล แม้จะเป็นรุ่นปรับปรุงแต่ F ห้า A Freedom Fighter ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมคือขนาดเล็กคล่องตัวดูแลรักษาง่าย และมีต้นทุนการใช้งานต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆจุดนี้เองที่ทำให้หลายประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ยังต้องการกำลังรบทางอากาศที่มีประสิทธิภาพ เลือกใช้ F ห้า A รุ่นนี้ ในส่วนของราคานั้นขึ้นอยู่กับแพ็กเกจการอัปเกรดและอุปกรณ์ที่เลือกใช้งาน แต่สำหรับรุ่นพื้นฐานของ F ห้า A Freedom Fighter ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีการอัปเกรดเครื่องยนต์ระบบเรดาร์และห้องนักบินใหม่ราคาต่อเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยราว เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทส่วนรุ่นเต็มสเปคพร้อมระบบอาวุธครบชุดอาจมีราคาสูงถึง สามสิบห้า ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท สำหรับประเทศที่มี F ห้า เอ อยู่แล้วการเลือกอัปเกรดแทนการซื้อเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าเพราะสามารถใช้โครงสร้างเดิมและปรับปรุงระบบสำคัญให้ทันสมัย ลดค่าใช้จ่ายและเวลาในการฝึกนักบินได้มาก ในภาพรวม F ห้า เอ Freedom Fighter ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องบินรบที่รวมความคลาสสิกของยุคเก่าเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว ทั้งความเร็วความคล่องตัวระบบอาวุธล้ำสมัยและราคาที่จับต้องได้ทำให้ยังคงเป็นที่สนใจของหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล นี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ F ห้า เอ Freedom Fighter ปี สองพันยี่สิบห้า หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Speed Drive เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีและเครื่องบินรบ